ว่าแต่ได้หลายปานใดล่ะอีกระปูนะ
โอ้ยได้โตสองโตพ่อปนนี่แหละแม่ยายลินว่าแต่อย่าจับข่อยขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย อ่ะอ่ะอ่ะ โยกโยกข่อยน่ะบ่มีเงินเสียค่าปรับดอกยาย
เป็นหยังดอกคันมีจังสี่ก็พอได้อยู่ มึงสิเอาหลายปานใดมึงไปกวนเอาโลด
เออยายลินว่าแต่เจ้าสิหาเงินไปซื้อยา ยาอีหยังเกาะ
ยากระใส่เส้นมังกรดำกูได้ยินเขาเว้ามาหลายแล้วว่ามันดีนี่กูปวดน้ำแข้งน้ำขาน้ำชาน้ำมือน้ำเท้านี่ย่างยากคือหยังนี่เห็นบ่ได้ซักไม้กันเท้าย่างนี่ กูก็เลยว่าสิให้เขามาเหมาอีกระปูเบิดทงน่ะ390 บาทพ่อได้ไปซื้อยามังกรดำมากิน
อุ้ยเจ้าก็อยากกินคือข่อยติ ข่อยก็กินอยู่พอดีเอาจังซี่เจ้าเอายาข่อยไปลองกินเบิ่งก่อนบ่ล่ะ นี่เด้อ ยาตัวนี้น่ะ เจ้ากินมื้อละ2แคปซูลหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นรับรองเจ้าสิหายไปปิดถิ่มเลยเอาลองเอาไปกินเบิ่งก่อนถ้าดีน่ะจังไปซื้อมากิน
พอดีละกูสิได้กินสิได้เศร้าปวดแข้งปวดขาชาน้ำมือน้ำเท้านี่ว่าแต่มันดีอีหลีแม่นบ่นี่
ดีแล้วเนาะ เอาจังซี่เจ้าก็ไปลองกินเบิ่งก่อน แต่ตอนนี้นะ ยกอันนี้กันบ่ข่อยเฮ็ดเองเลยเด้กินข้าวแซ่บ
เออจังสิกับพ่อเว้ากันได้อยู่
อุ้ย
ผักกูมื้อนั้นอีกระปูท้องไห้ท้องหน้ากูนะไปเอาให้เบิดเลยว่าแต่มึงเอายามังกรดำแล้วก็เอาเหล้าเนี่ยมาฝากกูเท่าละขวดสองขวดกูก็พอใจแล้วมึงอยากได้หยังมึงไปเอาทั้งผักทั้งหญ้าหมากนงหมากน้ำมันนะมึงเอาไปเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อยายลินเจ้าสิมันดีคักเนาะ ถ้าเกิดยามังกรดำน่ะเมิดนั่นเจ้าก็ทักไปในเพจเพิ่นเลยเด้อหาซื้อแนวดีๆมากินแน่จักสิแพงไว้หยังเงินกี่ที่เลยทอทักไปในเพจที่น่าเชื่อถือได้ล่ะซุมื้อนี่น่ะของปลอมมันระบาดอย่าไปหาซื้อมั่วซั่ว เข้าใจบ่
เออ กูสิหาซื้อมากินอีกดอกค่ะมันเบิดหั่นน่ะแต่เดี๋ยวตอนเนี้ยมึงอยากได้หยังไปเอาเลยในสวนกูหั่นว่ามีหอนมะกอกพนมึงเรียนบ่ต้นบักนาวกูอยู่หั่น โอนหมดนั่นน่ะ มีเบิดทุกอย่างผักอยู่ผักกาด